สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตปลาช่อนอเมซอนนะครับ วันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำเราก็จะดูว่า น้ำมันขุ่นไหมมีเศษอาหารตกค้างหลงเหลือเยอะหรือเปล่า มีฝุ่นเยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าเยอะมากๆก็ถ่ายออกนะครับ จริงๆมันก็อาศัยอยู่ได้ในน้ำ ที่ คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันก็อยู่ได้นะครับปลาช่อนอเมซอน แต่ว่า มันยังตัวเล็กอยู่เราก็ พยายามดูแลมันให้มันรอดเยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้มัน จะมีไซส์ เนี่ย20 นิ้วนะครับถึง20 นิ้ว ความยาว 20 นิ้วนะครับ ที่เอามาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีชุด 8 นิ้วนะครับ ตอนนี้ 8 นิ้วก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 14 ฟุตน่าจะได้ครับ เอ้ย 14 นิ้ว ก็เลี้ยงไม่นานนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เอามาตั้งแต่ไซส์ 8 นิ้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแค่ ตัว 2 ตัวอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เปลืองอาหารนะครับ มันกินไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับ ปลาสับ นะครับ ผมใช้ปลาสับให้มัน นะครับ ตั้งแต่มันโตขึ้นมานะครับ ก็ใช้ปลาสับนะครับ ถ้าคนที่ไม่มีเวลาก็จะปล่อยลูกปลาให้มันกินเลยนะครับ อย่างนี้ผมก็ปล่อยลูกปลาเสริมไว้นะครับ แต่ว่า ในปลาที่มันยังไซส์เล็กอยู่ นะครับ ก็ต้องหาลูกปลาที่มันตัวเล็กๆที่มันกินได้นะครับ มันก็จะหา ขนาดไซส์เหยื่อยากหน่อยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไม่เยอะนะครับ เลี้ยงตัว2ตัวก็หั่นปลาให้กินเลยนะครับ ไม่เปลืองอาหารนะครับ ไม่เปลืองอาหารนะครับ เลี้ยงตัว2ตัวเนี่ยปลา กิโลหนึ่งเนี่ยน่าจะกินได้ เกินอาทิตย์นะครับ ถ้าเลี้ยงตัว2ตัวนะครับ ตัวเล็กๆเท่านี้นะครับ ดูแลมันสักปีหนึ่งนะครับ มันก็เลยจะเริ่มกินปลาเป็นตัวได้นะครับ เราก็ให้มันเป็นตัวครับ วันละตัว2ตัวก็พอนะครับ หาไซส์พอดีคำให้มันนะครับ เลี้ยงเล่นดูแลมันไปเรื่อยนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงจำนวนเยอะนะครับ ชุดนี้จะมีอยู่ เกือบ30ตัวนะครับ ที่เห็นนะครับ20เอ้ยไม่ใช่เกือบ30มันไซส์ใหญ่มันจะมีอยู่23แล้วก็จะมีไอตัว 20 นิ้วเนี่ย2ตัวก็จะ25ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้25ตัว นะครับ ผมเลี้ยงเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องหั่นปลาให้กิน แต่มันก็ไม่กินเยอะนะครับ ปลา <coughs> วันหนึ่งก็กิน กินไม่น่าจะถึงขีดนะครับ ไม่น่าจะถึงขีด ให้กินวันละครั้งพอนะครับ ให้กินจนเขาอิ่มนะครับ จนเขาไม่กินนะครับ จนโยนปลาลงไปแล้วยังเห็นชิ้นปลาอยู่นะครับ ก็เราค่อยเก็บขึ้นนะครับ ก็พอนะครับ ให้เป็นช่วงสายๆนะครับ ค่อนไปเที่ยงประมาณเที่ยงนะครับ ให้มันครั้งหนึ่ง พอนะครับ ให้แค่นี้ก็พอนะครับ แต่ว่าให้เต็มอิ่มนะครับ วันละครั้ง กว่ามันจะย่อยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันกินอาหารสดไม่เหมือนอาหารเม็ดนะครับ กว่าที่เขาจะย่อยก็ทั้งวันนะครับ ก็เป็นวันอยู่ได้เป็นวันนะครับ ให้วันละครั้งก็พอนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกปลาก็ปล่อยให้กิน เองธรรมชาติเนี่ย จะเปลืองหน่อยนะครับ <coughs> อย่างไอ้พวกตัวเล็กเมื่อก่อน พวกไซส์8 นิ้วเนี่ยเมื่อก่อนผมปล่อยลูกปลาให้กินไปซื้อลูกปลาจากกรมประมงมาให้กินเลยนะครับ ให้กินทีละ ซื้อมาทีละ500 บาทนะครับ ก็จะได้อยู่ลูกปลาอยู่ประมาณ1,000 กว่าตัวครับ ประมาณ1,100 ตัวครับ1,100 1,200 ตัว1,200 ตัว1,200 ตัวนะครับ ก็อยู่ได้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ปลา20 กว่าตัวหมดนะครับ ถ้าเรา หั่นปลาให้ก็จะประหยัดกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงไม่เยอะก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเลี้ยง2 ตัว3 ตัวอย่างนี้ก็ 3-4 ตัวอย่างนี้ก็ไม่เปลืองครับอาหาร ถ้าซื้อ ลูกปลามาสัก500เนี่ย น่าจะอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ น่าจะอยู่ได้เป็นเดือน ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ก็เราก็ดูแค่น้ำนะครับ น้ำถ้าเป็นอาหารสดนะครับ ถ้าไม่ใช่ปลาสับมันก็อยู่ได้เป็นเดือนก็ไม่น้ำก็ไม่เสียนะครับ ถ้าเป็น เราปล่อยปลาเป็นให้มันกินนะครับ น้ำจะไม่ค่อยเสียนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลเรื่องน้ำนะครับ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ เป็นเดือนนะครับ ถ้าเลี้ยงเยอะๆนะครับ มันก็จะมีขี้มัน ถ้ามันกินเยอะมันก็จะมีขี้เยอะนะครับ น้ำก็จะขุ่นเร็วนะครับ ก็ต้อง เปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงจำนวนเยอะนะครับ ถ้าเราเลี้ยงจำนวนไม่มากเนี่ย เลี้ยงง่ายมากนะครับ ตรงนี้ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ถ้ามีลูกปลาปล่อยลูกปลาให้มันกินนะครับ เดี๋ยวมันค่อยๆโตขึ้นนะครับ น้ำนะครับ ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกครั้งเนี่ยผมก็จะให้เกลือนะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือให้มันนะครับ เกลือก็ลองไปเสิร์ชหาสูตรนะครับ หาวิธีการใส่นะครับ ใส่เกลือเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เพื่อ ลดความเครียดของปลานะครับ แล้วก็จะทำให้ปลาแข็งแรงนะครับ เกลือเป็นเกลือทะเลนะครับ ต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำบางทีก็จะมียานะครับ ไม่ยาก็พวกด่างทับทิมใส่ไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าด่างทับทิมก็นิดนึงนะครับ ใส่ป้องกันไว้ ป้องกันพวกแบคทีเรียในน้ำนะครับ ถ้าเราใส่ด่างทับทิมหรือว่าใส่ยาเข้าไปเนี่ยมันก็ จะฆ่าเชื้ออยู่ตลอดนะครับ ใส่ทุกครั้งที่ถ่ายน้ำนะครับ ถ้าปลาอาการไม่ดีก็ถ่ายน้ำใส่เกลือใส่ ด่างทับทิมนะครับ ถ้าไม่มียานะครับ ผมจะใส่เป็นยาเหลืองนะครับ ผมจะมียาสำหรับใส่ปลานะครับ เป็นยาเหลืองนะครับ ถ้ายาเหลืองไม่มีก็คือใส่ด่างทับทิมอย่างที่บอกนะครับ ปกติด่างทับทิมเขาก็ใส่กับปลาอยู่แล้วนะครับ ใส่กับปลาเพื่อ ลด พวกแบคทีเรียนะครับ เพื่อทำให้เชื้อโรคที่มากับน้ำนะครับ มันตายนะครับ ใส่ทุกครั้งนะครับ เกลือก็จะลดความเครียดนะครับทำให้ปลาแข็งแรงนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้ในช่วงนี้ยังใช้ปลาที่สับให้กินเสริมอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ว่าไอ้ตัว20นิ้วเนี่ยมันกินพวกปลากระดีพวกนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ปล่อยปลากระดีพวกนี้เสริมให้มันไล่กินนะครับอาหารที่เป็นปลาสับมันก็จะมีปลาไซส์เล็ก รวมๆกันอยู่นะครับ ผมก็จะสับอาหารให้กินด้วยนะครับ รอ เวลานะครับ รอเวลาให้ปลามันโตกว่านี้นะครับ ผมก็จะหาพวกปลากระดีตามคลองตามบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ มาปล่อยให้มันกินอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องดูแลเลยนะครับ ถ้ามันโตแล้วนะครับ ในตอนที่มันยังเด็กๆอยู่นะครับ ยังตัวเล็กอยู่ยังไม่ถึง20นิ้วนะครับ ก็จะดูแลยากหน่อย ถ้าเกิน20นิ้วไปแล้วก็หาปลา เป็นตัวให้มันกินเลยนะครับ มันก็จะดูแลง่าย ไม่ต้องมาหั่นปลานะครับ หาปลามาปล่อยให้มันกินเลยนะครับ เนี่ยอย่าง2ตัวนี้20นิ้วแล้วนะครับ มันกินได้หมดนะครับปลากระดีมันกินได้เกือบทุกไซส์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์20นิ้วนะครับ เนี่ย จะมีอยู่2ตัวนะครับ ผมเอามาก่อนนะครับ ไอ้2ตัวที่เป็นขนาด20นิ้วเนี่ยตอนผมซื้อมาผมซื้อขนาด12ถึง14นิ้วมานะครับ เอามาปล่อยลงบ่อเลยนะครับ แป๊บเดียว ได้20นิ้วนะครับ ประมาณ2เดือนนะครับ ได้20นิ้ว 2-3 เดือนประมาณนี้นะครับจาก14นิ้วนะครับ เป็น20นิ้ว หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า แม่ค้าเขาก็บอกมาว่าไซส์12ถึง14นิ้วนะครับ ผมไม่ได้วัดตอนเอาปลาลงนะครับ เขาบอกว่าประมาณ12ถึง14นิ้วนะครับ ที่ได้มา2ตัวนะครับ อาจจะไม่ถึง14นิ้วด้วยซ้ำนะครับเอามาลงตอนแรกนะครับปล่อยลงไปก็แป๊บเดียว20นิ้วแล้วครับ ก็เพิ่มมาน่าจะเกือบ น่าจะ8นิ้ว6ถึง8นิ้วนะครับเพิ่มมาแค่3เดือนนะครับ เร็วมากๆนะครับ แต่ถ้าเราเอาลงบ่ออย่างนี้นะครับ มันจะไม่ได้กินอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะโตช้ากว่าลงธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเราลงบ่อธรรมชาตินะครับถ้ามันมีปลาใหญ่มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่มันจะโดนปลาใหญ่กัดกินนะครับ อย่างถ้าไซส์8นิ้วเนี่ย ถ้าเราเอาลงไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ปลาช่อนตัวสัก2โลนะครับโลกว่า2โลเนี่ยไล่กัดไล่กินมันได้นะครับปลาช่อนเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่าปลาช่อนตัวใหญ่ผมเคยไปตกนะครับปลาช่อนตัวเท่าแขนเนี่ยมันกินงูเข้าไปได้ทั้งตัวนะครับ ไอ้งูน้ำพวกงูปลางูน้ำเนี่ยตัวเท่านิ้วโป้งเนี่ยครับมันกินเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับ มันก็ยังมากินเหยื่อปลอมได้อีกนะครับผมไปตกเหยื่อปลอมตอนนั้นนะครับก็อันตรายพอสมควรนะครับถ้าจะปล่อยลงในบ่อธรรมชาติโดยที่มันยังตัวเล็กอยู่นะครับก็ต้อง ให้มัน ไซส์เท่าแขนขึ้นไปนะครับถึงกล้าปล่อยนะครับ ก็ สักประมาณ เอาสักประมาณถ้าให้ชัวร์ๆก็สักประมาณ20นิ้วปล่อยลงไปเลยครับ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องปลาอื่นมากินนะครับยกเว้นจะมีปลาชะโดนะครับถ้ามีปลาชะโดเนี่ยอันตรายนะครับถึงจะตัวใหญ่ก็จริงนะครับมันกัดนะครับปลาชะโดมันกัดได้นะครับฟันมันคมกว่าปลาช่อนนะครับปลาช่อนถ้าเหยื่อตัวใหญ่กว่ามันมันจะไม่กินนะครับแต่ไอชะโดเนี่ยเหยื่อที่ตัวเท่ากันกับมันเนี่ยมันสามารถกัดให้ขาดได้เลยนะครับ มันกินไม่ได้แต่มันกัดเอานะครับ ผมเคยเจอนะครับปลาชะโด ตัว เท่า ประมาณเท่าหน้าแข้งนะครับประมาณเท่าแข้งเนี่ยประมาณ2โลนะครับมันกัดปลาดุกไซส์เท่าแขนนะครับตัวเป็นโลนะครับขาดครึ่งนะครับ มันกัดได้สบายนะครับ ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เพราะที่บ่อผมก็มีปลาชะโดด้วยนะครับเป็นบ่อดินผมมีปลาชะโดด้วย ไม่รู้ว่ามันเอาออกหมดหรือเปล่านะครับ เคยสูบน้ำมาออกแล้วไม่รู้ว่ามันออกหมดหรือเปล่า ก็เลยยังไม่กล้าเสี่ยงเอาลงนะครับถ้าเอาลงบ่อดินเนี่ย แป๊บเดียวนะครับโต จะโตเร็วกว่านี้นะครับเพราะมันจะมีพวกลูกกุ้งลูกปลาซิวลูกปลากระดีนะครับปลาตัวเล็กๆน้อยๆให้มันไล่กินอยู่ทั้งวันนะครับ มันก็จะโตเร็วกว่ามันเราให้ครั้งเดียวนะครับ ถ้ามันกินพวกเหยื่อเล็กๆนะครับมันก็จะย่อยเร็วนะครับมันก็จะไล่กินไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะโตเร็วนะครับ ถ้าเราหั่นปลาชิ้นใหญ่ให้เนี่ยมันก็อยู่ได้นานครับเราไม่ได้ดูแลมันบ่อยๆแต่ว่า มันก็จะโตช้ากว่ามันกินเหยื่อเล็กนะครับถ้ามันกินเหยื่อเล็กๆเนี่ยมันก็จะ ย่อยเร็วแล้วก็โตเร็วนะครับ มันก็จะหากินอยู่ทั้งวันนะครับถ้าลงบ่อธรรมชาตินะครับ รอดูไปเรื่อยๆนะครับผมจะอัปเดตลงไปให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการขายด้วยนะครับ มันจะมีไซส์เล็กอยู่นะครับ ไซส์ที่ผมสั่งมาตอนนั้นไซส์5-6 นิ้วนะครับ5 นิ้วถึง6 นิ้วนะครับผมสั่งมา ตอนนี้กำลัง น่าจะได้ประมาณ8 นิ้วครับตอนนี้8 นิ้ว9 นิ้วนะครับบางตัวนะครับ กำลังจะ เพิ่มไซส์พวกนั้นให้มันได้ ขึ้นมาแทนพวกนี้ก่อนนะครับ จะเอาพวกนี้ก็จะใหญ่พอดีนะครับพวกนี้จะโต พอดี ลงบ่อได้นะครับลงบ่อดินได้ไอ้พวกนั้นก็จะเอาขึ้นมาแทนตรงนี้นะครับลงบ่อใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาขุนให้มันได้ไซส์ขนาดสัก20 นิ้วก็ค่อยเอาไปลงบ่อดินด้วยกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องดูแลมันนะครับ เพราะว่าบ่อดินผมเนี่ยมันติดกับที่นานะครับมันก็จะมีปลาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เวลาหน้าฝนนะครับมันจะมีบ่อหลายบ่อนะครับ ไอปลาในบ่อที่ค้างอยู่นะมันก็จะออกมาวางไข่ตามนานะครับตามนาข้าวนะครับ ก็จะมีลูกปลาให้มันกินอยู่ตลอดนะครับ จะไม่ได้ดูแลยากนะครับ ในช่วงนี้ก็ ดูแลมันไปก่อนนะครับ ให้ไซส์มันได้ก่อนนะครับให้มันรอดตายรอดปากปลาใหญ่ได้ก่อนนะครับ จึงจะเอาไปลงนะครับ น้ำก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ น้ำผมจะใส่อยู่ประมาณ 25-30 เซนแค่นั้นนะครับ ปลาไซส์นี้นะครับ มีลูกปลากระดี นะครับแต่มันจะกินไม่ค่อยได้หรอกครับลูกปลากระดีมันยังตัว ใหญ่เกิน นะครับยังตัวใหญ่เกิน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ